เหงือกกับฟันวิจารณ์ธรรมะ ที่วัดแห่งหนึ่ง มีคนแก่ไปจำศีลอุโบสถ ในทุกๆวันพระ เป็นจำนวนมาก คือราวห้าสิบคน ผู้ชายเอาห่อยาไปนั่งสูบบุหรี่ควันขโมง ผู้หญิงเอาตะกร้าหมากไปนั่งโขลก ไว้อมเคี้ยว และก็ถม โดยมากเป็นคนฟันหัก เหลือแต่เหงือกเกลี้ยง เผอิญวันพระที่แล้วมานี้ ผมได้รับนิมนต์ไปสนทนาธรรมะกับญาติโยม เมื่อผมไปถึงญาติโยมผู้เฒ่าทั้งหลาย ก็มาล้อมหน้าล้อมหลังเพื่อสนทนาธรรมะ ได้คุยกันถึงเรื่องสุญญตา คือจิตว่าง จนกระทั่งมีโยมคนหนึ่งถามผมว่า ไอ้จิตว่างน่ะ มันดีแน่ แต่มีวิธีทำอย่างไรจึงจะบรรลุจิตว่างได้นะ พระคุณเจ้า ผมก็ตอบว่า พิจารณาสังขารทั้งหลายสิโยม พิจารณายังไง ผู้เฒ่าถามเสียงขุ่นๆ ผมก็แนะนำว่า พิจารณาตามที่มันเป็นจริงที่สุด ผมหยุดนิดนึงก่อน แล้วจึงตั้งคำถามขึ้นว่า โยม ถ้าเราพิจารณาดูความจริงแล้ว ฟันในปากนี้เป็นเพียงธรรมชาติที่อนิจจัง ทุกขังอนัตตา หรือว่าเป็นตัวของตนจริงๆ มันไม่ใช่ตัวตนของใครหรอกครับท่าน มันเป็นธรรมชาติ โยมตอบ แล้วฟันเกิดจากไหน โยมมองหน้ากันไม่ตอบ ผมจึงเฉลยว่า ฟันเกิดจากเหงือก โยมหัวเราะพร้อมกัน ผมจึงอธิบายต่อไปว่า ยายคนหนึ่งแกติดหมาก เวลาไม่ได้กินรู้สึกอย่างไร กระวนกระวายเจ้าค่ะ นั่นแหละนรกในเหงือกค่ะ เวลาได้กินหมากเป็นอย่างไรล่ะ สบายดีเจ้าค่ะ นั่นแหละสวรรค์ในเหงือกละ วันหนึ่งวันหนึ่ง เหงือกตกนรก เหงือกขึ้นสวรรค์หลายๆครั้ง นี่แหละวัฏฏะสงสาร ยังไม่ใช่จิตว่าง จิตว่างอยู่ที่ไหนล่ะครับ ก็อยู่ที่เหงือกนั่นแหละ โยมหัวเราะพร้อมกัน ผมจึงอธิบายต่อไป คนที่ไม่กินหมาก ทำไมเขาอยู่ได้ล่ะโยม โอ้ยสบายเจ้าค่ะ ถ้าไม่หัดกินหมาก ก็ไม่กังวลเจ้าค่ะ พระพุทธองค์สอนว่าความสุขอย่างหนึ่งอาศัยเหยื่อ ความสุขอีกอย่างหนึ่งไม่อาศัยเหยื่อ ที่เราหลงรสอร่อยของเหยื่อนั้น มันทำให้เรากังวล มีภาระมาก เหมือนคนไม่กินหมาก ไม่สูบบุหรี่ ย่อมไม่กังวลเรื่องนี้เลย ไม่ต้องมีภาระในการแสวงเรื่องนี้เลย เป็นการหาความสุขแบบผู้รู้ พุทธะแปลว่าผู้รู้ โยมจึงให้ข้อคิดว่า ผมได้ยินพระท่านว่าศาสนาคือการปฏิบัติเพื่อลดความทุกข์ให้น้อยลงใช่ไหมครับ ใช่ ถูกแล้วโยม แต่การลดความทุกข์แบบผู้รู้ มันไม่ต้องกังวลมาก ไม่เพิ่มภาระ ส่วนการลดแบบคนเขลา มันเพิ่มภาระนะสิโยม อย่างไหนจะดีกว่ากันล่ะ การลดความทุกข์แบบไม่เพิ่มภาระนั่นดีกว่านะครับ เหมือนคนผู้หนึ่ง คิดว่าต้องมีชื่อเสียง เกียรติยศ จึงมีความสุข แกก็วิ่งเต้นหาเกียรติยศเพื่อลดความทุกข์ กว่าจะได้เกียรติก็เหนื่อยแทบแย่ บางทีก็ลำบากเจียนตาย แต่พอได้มาจริงๆ มันก็ไอเท่านั้น ต้องแบกเกียรติ ตกนรกขึ้นสวรรค์ก็เพราะเกียรติ นี่หาความสุขโดยอาศัยเหยื่อ ส่วนแมลงหวี่แมลงวัน มันอยู่ในโลกได้ โดยไม่ต้องอาศัยเกียรติ มันก็เป็นสุขสบาย นั่นแหละโยม คนเดี๋ยวนี้พัฒนาไปในทางสะสมวัตถุ สะสมเกียรติยศ บ้ากาม บ้าเกียรติกันทั่วไป จึงยิ่งเพิ่มความทุกข์ ยิ่งเพิ่มภาระ ยิ่งรวยก็ยิ่งคิดมาก ดังนั้น การมั่งมีวัตถุเงินทองเฟอร์นิเจอร์มากมายนี้ ก็ไม่ทำให้เราพบความสุขได้ โยมจะเห็นว่าพวกเขาแต่งทรงผมสมัยใหม่ เดี๋ยวทรงกลม เดี๋ยวทรงแบน เดี๋ยวทรงเม็ด ทรงแดงทรงเขียว มันไม่ได้ลดความทุกข์จริงๆสักที ยิ่งเพิ่มภาระวิ่งหากันตามถนน ตามตลาดกันจนตาเหลือกเหงือกแห้งไปตามๆกัน เหมือนเอาขี้เป็ดมาเช็ดขี้ไก่ ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเหม็น โยมหัวเราะ ผมได้ทีเติมสาระตอนนี้เลยว่า ส่วนผู้รู้ทั้งหลาย หาความสุขจากการกินอยู่ง่ายๆ ไม่หลงกินอยู่ซับซ้อนรกรุงรังอย่างนั้น แล้วมุ่งชำระมลทินใจให้สะอาด มีจิตใจสะอาดสงบเย็น ชีวิตนี้ช่างเป็นชีวิตที่สุขแท้ๆ เหมือนโยมที่ติดบุหรี่กับติดหมาก ก็ต้องมีภาระเพราะสิ่งเสพติดเหล่านี้ ส่วนอาตมาก็เคยหลงติดหมากบุหรี่เช่นกัน แต่เมื่อละได้แล้วก็อิสระเสรี สบายไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ นี่ยังไงสุญญตาที่เหงือก ที่อาตมาให้พิจารณาเหงือกและฟัน แล้วก็ละความหลงในเหยื่อเสีย ก็พิจารณาดังนี้แหละ อย่าไปทรมานเหงือกมันเลยนะ เพราะเดิมเนี่ยเหงือกไม่รู้จักบุหรี่หรือหมากเลย แต่กิเลสแท้ๆไปทำให้มันมีภาระ คำว่าปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาก็คือ ศีลเว้นขาดจากการไปหลงหางความสุข โดยอาศัยเหยื่อเช่นถือศีลอุโบสถนี้ ที่ให้เว้นจากการขับร้องดูการละเล่นต่างๆ ตลอดจนการตกแต่งเขียนคิ้วทาแป้ง ประดับแก้วแหวนเงินทอง หรือว่านอนในที่นอนนุ่มนิ่ม ก็เพื่อหัดหาความสุขจากการไม่อาศัยเหยื่อเหล่านี้ นี่สุขแบบจิตว่าง โยมต้องละหมากบุหรี่จิตจึงว่างได้ คือเหงือกมันว่างจากการติดในเหยื่อนั่นเอง สมาธิก็คือกำลังใจที่แน่วแน่ ในการที่จะชนะตนเอง คือบางคนนั้นโง่จนถึงกับเวลาโกรธมาก็ด่าคนอื่น ฆ่าคนอื่น เพื่อลดความทุกข์ กิเลส การลดวิธีนี้มันก็ยิ่งเพิ่มปัญหามากขึ้น มากขึ้น แต่ผู้รู้ลดความทุกข์ด้วยชนะความโกรธข้างในเสีย บางคนเกิดกามราคะก็ไปลดความทุกข์ โดยกระทำคนอื่นหรือให้คนอื่นทำให้ หรือทำเอง วิธีนี้มันเพิ่มภาระ ส่วนผู้รู้ชนะใจตนด้วยสมาธิ แม้ฟุ้งซ่านรำคาญ ง่วงเหงา สลึมสลือ ก็ชนะด้วยสมาธิ ไม่ต้องไปเที่ยวเตร่เลย เราต้องฝึกกำลังใจที่เข้มแข็งเหล่านี้ ให้เป็นประจำสม่ำเสมอ ปัญญาคือการพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ของสิ่งทั้งหลาย แล้วค่อยๆ นายคลายละ และพ้นโดยเด็ดขาด จึงเข้าถึงจิตว่างที่แท้จริงได้ ส่วนไอ้ที่ว่า ว่างแล้วเสพกามได้ ว่างแล้วฆ่าคนได้ เอารัดเอาเปรียบได้นั้น ว่างแบบคนโกง เหมือนคนติดหมาก แล้วบอกว่ากินหมากสูบบุหรี่โดยไม่ยึด ไม่ถือมั่นนี้ มันโกหกเหงือกตัวเองแท้ๆ เห็นไหมล่ะ ธรรมะอยู่แค่เหงือกกับฟันตรงนี้เอง มัวไปหาที่อื่นจึงไม่พบสักที จึงเหงือกแห้งเหงือกเปียกไปตามๆกัน ถือศีลตั้งนาน แค่ละหมากบุหรี่ก็ไม่ได้ จะทำอะไรพอเป็นพิธีพิธีตามๆกันนั้น มันยังไม่ได้ประโยชน์แท้จริงหรอก ตัวการละสิ่งที่ไม่จำเป็นแก่ชีวิต นั่นคือตัวพุทธศาสนาที่แท้จริง คุณของสัจจะ ไม่มีอะไรแน่นอน คนดีก็อาจกลับกลายเป็นคนชั่วได้ และคนชั่วก็อาจกลับกลายเป็นคนดีได้เช่นกัน เห็นใครเลวก็อย่าเพิ่งดูหมิ่นเหยียดหยาม เพราะเขาอาจจะกลับตัวเป็นคนดีได้ และคนดีก็อย่าประมาท หลงเหลิง เพราะมันอาจจะกลับกลายเป็นคนเลวได้ในพริบตา ดังเช่นเรื่องของนายลอยที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ นายลอยเป็นเด็กหนุ่มชาวสวน บ้านอยู่ที่นนทบุรี แม่เขาตายตั้งแต่เขาเพิ่งรู้ความ เขาจึงอยู่กับพ่อ มีพ่อเป็นร่มโพร่มทองของชีวิตเพียงผู้เดียว พ่อมีที่ดินแปลงเล็กๆ ปลูกทุเรียน มะนาวมะม่วง เก็บผลไม้เหล่านี้ขายยังชีพเรื่อยมา พ่อเป็นคนไม่ค่อยจะแข็งแรงนัก เพราะมีโรคประจำตัวเรื้อรังอยู่หลายโรค กระเสาะกระแสะอย่างนี้มาหลายปีแล้ว พ่อจึงไม่ได้ไปหางานอื่นทำอีก คงอยู่เฝ้าสวนพรวนดินดายหญ้า ดูแลต้นไม้ไปวันๆเท่านั้น เนื่องจากฐานะยากจน นายลอยจึงได้เรียนจบเพียงแค่ประถมปีที่สี่เท่านั้น จากนั้นก็เป็นเด็กเกเรเที่ยวเตร่ คบเพื่อนเลวๆเที่ยวกินเหล้าเล่นการพนัน มั่วโลกี แล้วก็หางานทำในกรุงเทพ แต่รายได้จากงานนั้น ก็ไม่เคยจะเอามาให้พ่อเลย แค่ใช้เป็นค่าสุรา ค่าเที่ยวก็ไม่พอ นายลอยเป็นคนบำเพ็ญตน เป็นคนเสเพลอย่างนี้มาหลายปี ตั้งแต่เด็กวัยรุ่น วัยรุ่นเดี๋ยวนี้มีอายุปาเข้าไปสามสิบห้าปีแล้ว เขาหายออกไปจากบ้านหลายๆวัน สามสี่วันจะโผล่หัวกลับมาบ้านหนหนึ่ง เขาเมาหัวราน้ำ กลับบ้านทุกครั้ง แต่พ่อของเขาเป็นคนที่เฉยๆ ไม่เคยพูดดุด่าแสดงอารมณ์เสียให้เห็นเลย และเขาเองก็รู้ว่าพ่อป่วย ไม่สบาย เขาก็ไม่เอาใจใส่พ่อมากนัก แต่ก็ไม่เคยรบกวนเรื่องเงินทองจากพ่อ คงหาเองใช้เองเรื่อยมา พ่อเป็นคนที่สนใจธรรมะ ชอบเปิดวิทยุ ฟังพระเทศน์ ชอบอ่านหนังสือธรรมะ ทำสมาธิวิปัสสนาอยู่ในกระท่อมเงียบๆ เย็นวันนี้ก็เช่นกัน นายลอยผลักประตูรั้วเข้ามาสู่บริเวณบ้านด้วยอาการมึนเมาอย่างแรง เดินโซเซผ่านกระท่อมของพ่อ หมายจะไปนอนที่เรือนหลังเล็กอีกหลังหนึ่ง ที่เจ้าลอยเคยนอน แต่พลันเขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้ยินเสียงแหบๆของพ่อที่เรียกชื่อเขา ลอย ลอยเอ้ยมานี่หน่อยลูก เจ้าหนุ่มขี้เมารีบเดินไปหาพ่อทันที เห็นพ่อนอนสมอย่างอ่อนระโหยอยู่บนเสื่อผืนเก่าๆแสงไฟจากหลอดไฟ ไม่ค่อยสว่างนัก พ่อพยายามยันกายลุกขึ้นอย่างลำบาก เจ้าลอยมันค่อยๆนั่งลงอย่างสุภาพอ่อนน้อม กระเถิบเข้าไปหา จิตใจนั้นสำนึกว่า เรามีอายุมากป่านนี้แล้ว ไม่เคยสนใจพ่อเลย เอาแต่ทำชั่ว โถนี่พ่อลำบากมาตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ ลอยลูกของพ่อ พ่อเห็นจะไม่รอดแน่แล้ว เสียงแหบและแห้งของพ่อ ทำให้เจ้าลอยสะอื้นในอกน้ำตาคลอหน้า เสียงของพ่อดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ อันสลดนั้นอีกว่า ลอยลูกพ่อ ก่อนที่พ่อจะตาย พ่ออยากจะขออะไรสักอย่างจากเจ้า เจ้าจะให้พ่อได้ไหมลูก เสียงอันแหบๆของพ่อ ในบรรยากาศที่มืดในยามค่ำ ทำให้เจ้าลอยรู้สึกเหมือนตนเองตกอยู่ในมนต์สะกด มันประทับใจยังบอกไม่ถูก เขารู้สึกเหมือนนิ่งฟังจนลืมหายใจ พูดตอบพ่อไปว่า พ่อต้องการอะไร ผมยินดีให้พ่อได้แม้ชีวิตของผม พ่อบอกมาเถอะ ดีมากลูกเอ้ย เสียงพ่อรับกระเซา แต่ละคนด้วยปีติ พ่อจะตายแล้ว ขอให้เจ้าเลิกประพฤติตนเป็นคนเสเพลเลิกคบเพื่อนชั่ว เลิกกินสุรา เลิกเล่นการพนัน เลิกเที่ยวเตร่ได้ไหมลูก เจ้ารอยรวบรวมกำลังใจ อันเปี่ยมด้วยความรัก ความกตัญญูในพ่อ กล่าวปฏิญญาณตนว่า ได้จ้ะพ่อผมให้สัญญา พ่อทิ้งหัวลงหมอน แล้วก็สิ้นใจไปต่อหน้า เจ้าหนุ่มขี้เมามันกอดพ่อสะอื้นไห้ อนิจจา พ่ออันเป็นสุดที่รักสุดบูชาของลูก จากไปแล้วยังไม่มีวันกลับ เจ้าลอยไปบอกเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงมาช่วยจัดงานปลงศพพ่อ พระสงฆ์ที่วัดแห่งหนึ่ง ท่านเป็นนักวิปัสสนา ได้ทราบข่าวพ่อตายก็มาร่วมในงานด้วย เพราะเคยรู้จักกับพ่อเป็นอย่างดี เจ้าลอยได้ถือโอกาสนั้นสนทนากับพระ ได้ฟังเรื่องการฝึกจิตว่า นั่งตัวตรง ดำรงสติมั่น กำหนดลมหายใจเข้าออก ภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง แม้มันจะเพิ่งเลิกเหล้าใหม่ๆ ยังอิดโรยมากมันก็ฟังและรับรู้ไว้ เมื่อปรงศพพ่อแล้ว เจ้าลอยก็พักฟื้นสุขภาพตนเอง การเลิกเหล้าใหม่ๆทำเอามันสวิงสวายอาเจียนทุกทรมานเอามากๆทีเดียว แต่มันก็มั่นใจในสัจจะที่ให้แก่พ่อไว้ มันยอมตาย ต้องหยอดน้ำข้าวต้มอยู่หลายวันอาการจึงค่อยดีขึ้น เจ้าลอยเก็บตัวอยู่ในบ้านเงียบๆฟังรายการธรรมะจากวิทยุ อ่านหนังสือธรรมะ ดาหญ้า ดูแลสวน เหมือนพ่อเคยทำ แม้เพื่อนๆที่เคยเสเพลด้วยกันมาชวนไปเที่ยวอีก มันก็ไม่ยอมไป อ้างว่าได้ปฏิญญาณตนกับพ่อแล้ว แม้เพื่อนของมันก็เยาะเย้ยถากถาง อย่างไรมันก็อดทน บางวันก็หนีไม่ยอมพบเพื่อนเกเรเหล่านั้น และยามเงียบๆมันก็นั่งเพ่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออก บริกรรมว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทำอยู่เช่นนี้เรื่อยมา สามปีผ่านไป เจ้าลอยก็เปลี่ยนแปลงจาก ลอยขี้เมา มาเป็นลอยธรรมะ และวันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้าลอยมันล้มป่วยมีอาการเบื่ออาหารอ่อนเพลีย หนักสมอง แม้มันจะไปหาซื้อหยูกยามากินเท่าไรเท่าไร หมดไปกี่ขนานแล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย ในที่สุดมันก็ซูบผอม และต้องล้มหมอนนอนเสื่อ มีอาการไข้สูงปวดหัวจนกระทั่งเพ้อ เพื่อนบ้านทราบข่าวก็พากันมาดูมาเยี่ยมเยียนดูแล หมอเหล้าผสมและกระสายยา และก็จัดการฝนยาผสมเหล้าใส่ถ้วย และช้อนศีรษะมันขึ้นมาให้ดื่มยา ตอนนั้นเจ้าลอยไข้หนัก เพ้อแทบไม่ได้สติ แต่เมื่อกลิ่นเหล้าเตะจมูก ลิ้นสัมผัสรสเหล้า มันก็คิดได้ถึงคำปฏิญาณที่เคยให้กับพ่อไว้ มันยอมตายดีกว่าจะยอมกินเหล้า แม้ที่ผสมกระสายยา มันก็สะบัดหน้า ปัดถ้วยหกหมด ปากก็เพ้อว่า ไม่ ฉันยอมตาย เป็นที่น่าอัศจรรย์ เพราะหลังจากนั้น หมอก็ไม่ได้ให้ยาอะไรแก่มันอีกเลย แต่อาการไข้กลับค่อยๆทุเลา และฟื้นหายจนเป็นปกติ เจ้าลอยกินข้าวได้ นอนหลับ อ้วนท้วนแข็งแรง ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนอีกเลย จนกระทั่งทุกวันนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ตอนที่จะได้ตรัสรู้ ก็เพราะตั้งสัจจะลงไปว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งหายไป เหลือแต่เอ็นกับกระดูกก็ตาม เราจะไม่เลิกละความเพียร จะเพียรจนได้บรรลุธรรมวิเศษ คือพระองค์สละชีวิตลงไปทีเดียว นี่แหละคุณของสัจจะ มันกลับกลายคนชั่วให้เป็นคนดีมากมาย หลายหมื่น หลายล้านคนแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนใจว่า การที่เราจะเปลี่ยนนิสัยจากชั่วไปสู่ดีนั้น ต้องอาศัยสัจจะ เจตนางดเว้นขาดแน่วแน่ และหากมีสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวเช่น เจ้าลอย ยึดมั่นในคำขอครั้งสุดท้ายของพ่อ ก็จะยิ่งมีพลังมั่นคงยิ่งขึ้น และเมื่อถือสัจจะแล้ว ย่อมมีมารมาลองสัจจะเราเสมอ ถ้าเราเด็ดขาดไม่เสียดายชีวิตจริง เราย่อมพบความสำเร็จแน่นอน โลกนี้คืออะไรแน่ โลกเรานี้ที่แท้คือโรงละคร ไม่ต้องสอนแสดงถูกทุกวิถี ออกโรงกันจริงจังทั้งตาปี ตามท่วงทีอวิชชาจะลากคอ โลกนี้คือกรงไก่เขาใส่ไว้ จะนำไปแล่เนื้อโม่เหลือหลอ จิกกันเองในกรงได้ลงคอ เฝ้าตั้งข้อรบกันฉันนึกกลัว เอ่ย ท่านพุทธทาสภิกขุประพันธ์ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ นิทานธรรมะเพื่อชีวิต เรื่องสั้นขำขัน สำหรับในเล่มนี้ก็จบบริบูรณ์แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณสุทธิรักษ์สุขธรรม ที่ได้กรุณามอบหนังสือเล่มนี้มายังรายการ ขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ คำนำ นิทานธรรมะเพื่อชีวิต นิทานและเรื่องสั้นชุดขำๆนี้ เปรียบเหมือนอาหารชุดหนึ่งบนโต๊ะ มีทั้งแกงจืดแกงเผ็ดกะปิ ปลาทูพริกขิงต้มยำสารพัด แล้วแต่จะเลือกกินตามรสนิยม และเลือกบริการแก่ผู้อื่น ให้เหมาะสมแก่กาลเทศะ เพื่อ ช่วยเตือนจิตสะกิดใจล้อเลียน ก็ล้อให้เขาคิดได้ และเลื่อนระดับทางทิฏฐิ ให้เขาได้ชัยชนะแก่ความโง่หลง อย่าไปใช้ล้อเลียนให้เขาพ่ายแพ้ เสียหน้า เพราะจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ข้าพเจ้าเขียนขึ้นนี้ อาศัยเวลาหลายปี สะสมรวบรวมไว้ เพราะเห็นว่ามันมีอะไรดีๆอยู่บ้างเช่นกัน มันจะปลูกฝังอุดมคติบางอย่างลงในจิตใจคนให้รักพระศาสนา กระตุ้นให้ก้าวหน้าไป ชี้ทางให้พัฒนาการนับถือศาสนาว่าควรเป็นอย่างไร จึงจะได้ผลดีทั้งแก่ตนและสังคม บางเรื่องก็เป็นของเก่า บางเรื่องก็เขียนใหม่ และบางเรื่องก็เขียนให้เกินจริง ข้าพเจ้าต้องการให้พวกเราได้ช่วยกันรวบรวมนิทานธรรมะที่มีอยู่ทั่วไปในเมืองไทยนี้ พิมพ์เป็นเล่มเอาไว้ เพื่อคนรุ่นหลังจะได้สามารถแสวงหาได้ง่าย ทั้งจะเป็นอุปกรณ์ให้การเผยแพร่ธรรมะ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกด้วย นิทานเรื่องสั้นเล่มนี้ สามารถเทียบหรือดูทิฏฐิของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี ลองอ่านนิทานเรื่องบัวทิฏฐิเรื่องนี้ดู บัวทิฏฐิ ดอกที่หนึ่ง เบ่งบานสดชื่นสงบนิ่งอยู่เหนือน้ำ ดอกที่สอง ข้าเป็นดอกบัวพ้นน้ำ ได้พบแสงตะวันแล้วเว้ย พวกเจ้ามันดอกบัวใต้น้ำ ยังโง่เง่างมงายทำแต่พิธีรีตองบ้าๆบอๆ ดอกที่สาม ข้าเป็นดอกบัวใต้น้ำ แสงตะวันเป็นอย่างไรนะ ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย ข้าเชื่อว่าตายแล้วเกิดอีกผิดหรือถูก ดอกที่สอง เจ้าพวกโง่ มันไม่มีคนจริงๆ จึงไม่ได้เกิดไม่ได้ตาย ดอกที่สาม ก็ข้าเห็นมันเกิดมันตายอยู่นี่นา ทำไมจึงว่าอย่างนั้น หรือแกล้งพูดเล่น ดอกที่สี่ ไอ้บ้า สนใจธรรมะทำไมวะ ศาสนามันกินแทนข้าวไม่ได้หรอก เขาว่าบาปบุญ นรกสวรรค์ไม่มีจริงหรอก ตายแล้วมันสูญดับหมดเท่านั้นแหละ กินกินดื่มดื่มให้สนุกเถอะ ดอกที่สอง เจ้าเคยเห็นคนผีเข้าไหม ดอกที่สาม เคยเห็น ดอกที่สองว่า เวลาคนผีเข้า ความรู้สึกของคนคนนั้น จะเปลี่ยนไปจากคนธรรมดาใช่ไหม ดอกที่สาม ใช่ เขามีเหตุผลตามความรู้สึกของผีที่สิง ดอกที่สอง เออ นั่นแหละ ความรู้สึกว่าตายแล้วเกิดกับตายแล้วสูญ มันเกิดจากความรู้สึกที่ว่า คน คืออัตตา มันเข้าสิงใจ มีอุจเฉททิฏฐิกับสัสสตทิฏฐิ ตลอดจนทิฏฐิทั้งหกสิบสองที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ดอกที่สาม ข้าเพิ่งได้ยินว่า คนมันเข้าสิง ดอกที่สอง เออ นี่แหละ ความลับที่คนทั้งหลายรู้ความจริงได้ยาก เพราะเป็นบัวใต้น้ำ ไม่เห็นแสงตะวันจึงมีทิฏฐิอธิบายสิ่งต่างๆไปตามดวงตาที่ลืมในน้ำ มันพร่าไม่ชัดเจน ไม่เห็นแจ้งตามเป็นจริง คือยถาภูตญาณทัศนะ จึงต้องอาศัยสติปัญญาของพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย จำไว้นะขันธ์ห้า ไม่ใช่ผีไม่ใช่คน แต่บางครั้งก็เกิดจากการผีสิง แล้วก็คนสิงสลับกันไป จึงมีความเห็นแตกต่างกัน เหมือนนักวิทยาศาสตร์พูดว่า โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ กับตาสีตาสาพูดว่าดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก มันถูกตามความเห็นของแต่ละฝ่าย แต่นักวิทยาศาสตร์เห็นตรงตามเป็นจริงขั้นสูงสุด ดอกที่สี่ พูดอะไรแปลกๆกูไม่เข้าใจ ก็กูเป็นคน ทำไมว่าไม่ใช่คน ดอกที่หนึ่งซึ่งบานเต็มที่อยู่เหนือน้ำจริงๆ ดอกที่สอง นั่นเป็นเพียงการคิดเห็นด้วยทิฏฐิว่าตนได้พบแสงสว่างเท่านั้น แต่ก็เป็นทิฏฐิที่ถูกต้องตามสภาวะโลกุตระจิต เป็นพระโสดาบันบุคคลที่กำลังจะบานเต็มที่ จึงรู้อมตะธรรม แต่ก็มักจะมีมานะเหยียดหยาม พวกบัวใต้น้ำ ดอกที่สอง ถ้าอย่างนั้น บัวที่บานเต็มที่แล้วรู้สึกอย่างไร ดอกที่หนึ่ง อ๋อ ไม่ตื่นเต้นต่อแสงตะวัน ไม่หลงกลีบที่ขยายบานสะพรั่ง ไม่ดูถูกเหยียดหยามพวกบัวใต้น้ำ เพราะเข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง ว่าธรรมชาติของดอกบัวก็ค่อยๆเติบโตมาทีละนิดทีละนิด มาสู่การโผล่พ้นน้ำ ตอนอยู่ในระดับสาม ก็มีทิฏฐิอย่างนั้น ครั้งอยู่ในระดับสอง ก็มีทิฏฐิตามลำดับ พวกระดับสี่ เขาก็มีทิฏฐิของเขาอย่างนั้น ความจริงนั้นแสงตะวัน มันก็มีอยู่เองแล้ว การเบ่งบานก็เป็นเองอย่างนั้น การอยู่ใต้น้ำ การเป็นอาหารปลาและเต่า ก็เป็นธรรมดาอย่างนั้นแหละ จะโกรธเกลียด หรือว่าดีใจไปทำไมล่ะ ขอย้ำอีกว่า นิทานและเรื่องสั้นในเล่มนี้ หากจะเอาไปใช้ต้องรู้จักเลือกโอกาสใช้ ใช้ให้สะกิดตัวกูตัวมึง เพราะคนสิงคืออัตตา ตัวนี้มันชอบไหลไปในฝ่ายต่ำเสมอ หรือหลงบ้าไปบ้าง เราต้องสะกิดเบาๆ เพื่ออย่าให้มันเผลอไผลเกินไปนัก หากมีนิทานอะไรอะไร หรือเรื่องจริงอะไร จะเขียนไปให้ข้าพเจ้าอ่านบ้าง ก็จะได้รวบรวมพิมพ์อีก ก็ขอเชิญส่งไปได้ ยินดีเสมอที่ได้แลกเปลี่ยนกันและกัน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ภิกขุโพแสนยานุภาพ อิทัปปัจจยตาราม ตำบลพุแค อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี